<laughs> คือคุณดูจริงๆแอบดูรายการเขาหลายครั้งเลยนะคะ เป็นคนสัมภาษณ์เก่ง บางทีเราก็ตื่นเต้นเราก็จะหลุดหลุดนอกทางไป คุณดูสามารถดึงเรากลับมาใหม่ได้ ในคำถามอันเดิม ให้เราโฟกัสคำตอบนั้นใหม่ นี่คือสิ่งที่คุณพิธีกรเก่งค่ะ ฝากติดตามชมนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้พูดไป ก็เป็นความรู้สึกอย่างจริงใจที่สุด แล้วก็ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในเวลาสัมภาษณ์เนี่ยค่ะมันก็มาเองโดยธรรมชาตินะคะ
ก็ฝากติดตามนะคะทั้งทั้งทางโซเชียลมีเดียของแบรนด์ แล้วก็งานที่จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด November นี้นะคะ พฤศจิกายน เราจะมีงานแฟชั่นโชว์ครบรอบ สี่สิบห้า ปี แล้วก็มีนิทรรศการที่จะเกิดขึ้นสำหรับ Public เนี่ยเข้าได้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็เป็นเข้าชมได้ฟรี แล้วก็จะมีหนังสือครบรอบ สี่สิบห้า ปีเช่นกัน ซึ่งจะเป็นรูปตั้งแต่ Archive สี่สิบห้า ปีครบ ถ้าใครเกิดแรงบันดาลใจหรืออยากจะเก็บเป็น souvenir ก็สามารถดูหนังสือได้ได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ